พี่น้องที่เคารพครับ จากแก่สุดก็น่าจะหนุ่มสุดแล้วครับ เขาสลับกันแบบนี้ วันนี้ เมืองไทยอยู่ในภาวะที่ เรียกได้ว่ารัฐบาลล้มเหลว พอรัฐบาลล้มเหลวก็จะนำไปสู่รัฐล้มเหลวในอนาคต ถ้าเรามองดูสามเสาหลักของประเทศไทย ขนาดเสาที่เรียกว่ากระบวนการยุติธรรม ระบอบทักษิณยังทำลายได้ เสาตุลาการถูกทำลายด้วยคำพิพากษาไม่ถูกบังคับใช้ ชั้นสิบสี่ก็ไม่ติดคุกศาลบอกให้สั่งจ่าย หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลกลับมาแก้ตัวให้ลูกหนี้ รัฐบาลเป็นเจ้าหนี้ไปแก้ตัวให้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นลูกหนี้ได้อย่างไร นิติบัญญัติไม่ต้องพูดถึง ฝ่ายบริหารยิ่งไม่ต้องพูดถึง เรามีเด็กที่ คลอดก่อนกำหนดมาเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้เกิดความชัดเจน สิ่งที่ล้มเหลวเศรษฐกิจก็ล้มเหลวสังคมก็ล้มเหลวพยายามจะผลักดันคาสิโนเข้ามาในสังคมทำไมไม่ไปสร้างที่โนแมนแลนด์ของทักษิณชินวัตรนะ แล้วที่ล้มเหลวมากสุดคือวันนี้ชัดเจนคือความมั่นคงล้มเหลว ถ้ารัฐล้มเหลวทุกด้าน รัฐบาลล้มเหลวทุกด้านมันจะกลายไปสู่ประเทศไทยล้มเหลว ทางออกของ สังคมไทยตอนนี้มีสองทาง เมื่อทุกอย่างล้มเหลวรัฐล้มเหลว ประชาชนต้องเข้มแข็ง ประชาชนต้องร่วมมือกัน ทางออกที่สองคือไล่แพทองธารออกจากนายกรัฐมนตรี นี่คือทางรอดของประเทศขอบพระคุณครับ